อ้าย อ่า
อะไร
เป็นเด็กดี เห็นว่าเป็นเด็กดี อ่าอ่าอ่า
ไหนอะ
อ่าอ๋ออ๋อเก่งมากค่ะ
โอ้โหโอ้
หนูเก่งมากนะ
น้อย
<laughs> พูดเก่งขึ้นเก่งกว่าเยอะมันเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ละ
มันไม่อยู่นานพูดเก่งขึ้นปะนี่หืม
ไม่ใช่ค่ะไม่
หืมพูดเก่งขึ้นหรือเปล่าครับหืมเด็กดี
เอว หนูเพื่อนด้วยนะหนึ่งคน
ใครครับหืม
ชื่อ ชื่อจูลี่
จูลี่
ใช่
ก็เป็นเพื่อนกันได้ไงอะหืม
เขามาทักหนูเขาบอกว่าไม่มีใครคุยกับเขาเลย
หรอ
เขาอยากมีเพื่อนคุยใช่
เอ้า แล้ว แล้วตอนนี้อ่ะตอนนี้เขาไม่อยู่เหรอ
เขาไม่อยู่ตั้งแต่ตีหนึ่งแล้ว
เอ้า อยู่คนเดียวเลยเหรอหืมใครปล่อยหนูอยู่คนเดียวนี่หืม แต่ พี่ไปรู้อย่างหนึ่งมาพี่จะให้หนูโอกาสหนูสารภาพพี่ยังจำได้
รู้ ว่า อะไรครับ
ไม่ใช่มันเถอะพี่ก็ไม่อยากจะดึงเศร้าหรอกเพราะหนูเพิ่งสอบผ่านมาพี่ก็ไม่อยากจะนี่ไง
เอ้า ไม่ใช่อะไรอ่ะ
ไม่แต่ ไม่แต่หนู
อะไร ไม่
ก็
เรื่องดีหรือไม่ดี
เรื่องไม่ดีสิไม่ดี
สำ สำหรับหนูใช่ไหม
สำหรับพี่
ยังไง
ก็ ไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่าแต่เขาก็บอกว่า กับ เขาเห็น ไม่รู้สิพี่ก็ไม่อยากจะพูดอ่ะ แต่ พี่ก็อยากให้หนูมาพูดเองถ้าหนูรู้ว่า
พูดว่า
ช่างมันเถอะไม่เป็นไรวันนี้วันดีไงหนูอุตส่าห์เจอกับพี่
ไม่มีอ่ะ เอ้าไม่ใช่ไม่อ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่มีหรอก
พี่ แยกแยะได้อยู่แล้วอันไหนเรื่องส่วนตัวของหนูก็พี่ก็ปล่อยเรื่องส่วนตัว หนูยังไม่พร้อมเปิดตัวก็ไม่เป็นไร
อะไร
ไว้บอกไว้พร้อมไว้บอกเมื่อพร้อมก็ได้
อะไร
ก็ไว้บอกเมื่อพร้อมก็ได้ไง
บอกว่าบอกอะไร
หืม
บอกอะไรครับหึ
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ ไง
อืม
ไปกินอะไรมา เล่าอะไรให้ฟังอีกแหละ
ไม่วันนั้นเขาเล่าไม่จบวันนี้เขา เจอหนูที่ ยืนกับเนี่ยกับใครนะพ่อของ
จริง
โจนินอะ
ทำไมอ่ะ เขาพูดว่าอะไร
และตัวหนูเองก็ไม่ได้เล่าส่วนนี้ให้พี่ฟังด้วยนะ
เราว่า
เหมือนหนูเล่าไม่หมดอ่ะ
ว่าอะไรล่ะหนูไม่มีอะไรเลยให้หนูเล่าว่าอะไรอ่ะ
อ่ะแล้วพี่ก็บอกสถานการณ์หนูนึกดีๆอ่ะดีๆอะไรที่หนูยังเล่ามาบอกพี่ไม่หมดอ่ะ
ไม่มีครับ
หึ
ไม่มีหรอก บอกหมดอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ
จริง เอาอะไรมาไม่
ไม่
บอกบอกทุกอย่างด้วย
ไม่จริงอ่ะ
จริงอ่ะ
ถ้าหนูบอกทุกอย่างแล้วพี่จะมารู้เรื่องนี้ที่หลังได้ยังไงหึ
รู้ว่าอะไรเรา หืม พี่ไปรู้ว่า
ก็หนูก็ ไม่แบบไม่เป็นไร
กับ
ไม่เป็นไร พี่ก็ไม่อยากจะไอ้นี่ไปรื้อฟื้นมันให้มันเจ็บ
โอ้
เพราะพี่ก็ลืมมันได้ละ
งอม
ลืมมันได้สักพักแล้วไงถ้าไม่ลืมอีกมันก็อาจจะเป็นแผลแบบแผลมันเปิดอ่ะเข้าใจปะ หืม
ไม่ใช่แหละ
ไม่ใช่อะไรอ่ะ หืม ไม่ใช่อะไร ก็พี่เอาเปิดโอกาสให้หนูเล่าถ้าหนูเล่าอะถ้าหนูบอกทุกอย่างจริงๆอะเอาโอเคพี่เข้าใจเลยแต่นี่หนูเองก็บอกว่าหนูบอกหมดแล้วแล้วเอาแล้วสิ่งที่พี่ได้ยินมา มัน
อะมันอะไรครับ หึ
มันเป็นสิ่งที่หนูพูดไม่หมดหรือเปล่าหรือว่าอีกคนหนึ่งเขาโกหกหรือเปล่าแต่คนหนึ่งเขาไม่น่าจะโกหกพี่แน่ๆอะ เพราะเขาไม่มีเหตุผลที่ต้องโกหกเลย
แล้วหนูมีเหตุผลอะไรที่ต้องโกหกพี่บ้างหนู ก็พูดทุกอย่างแล้ว
ไม่รู้สิ ก็เหมือน ไม่แต่พี่ก็เข้าใจนะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของหนูหนูอาจจะยังไม่อยากจะเปิดเผยในตอนนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ให้
เรื่องไม่พี่พูดมาเลย
ก็ที่เขาเห็นเขาบอกว่าตอนที่หนูยืนอยู่กับพ่อของโจนินใช่ไหม
พูดมาเลยได้ไหม ครับ
อ่าแล้วที่หนูบอกว่าหนูก็แค่คุยกันปกติใช่ปะ
ใช่ครับใช่
แต่เขาบอกว่าพ่อของโจนินเขากอดหนูด้วยนี่ นั่นไง
ไม่มีอ่ะ
นั่นไง นั่นไง ช็อกไปดิ โกหกไม่ได้เป็นไงโกหกไม่ได้ นั่นไง อืม ไม่มีหรือว่าหนู ไอ้นี่
หนูอะไรครับ
หืม พี่ถึงไม่อยากจะรื้อีฟื้นมานี่ไง
ไม่ม
เพราะหนูอุตส่าห์
ไม่มีครับ
สอบมาแต่ถ้าหนูมีหนูก็บอกพี่ตั้งแต่เนิ่นเพราะว่าเออพี่จะได้แบบ แบ่งตีเส้นได้ถูกเข้าใจไหม อะไรที่ไม่
ตีเส้นอะไรนั่นเขาพ่อเพื่อนหนูนะ
ได้ ก็
เพื่อน
พี่ก็ยังงงได้ไงก็พ่อเพื่อนหนูแต่มากอดหนูนี่
คือ
คืออะไรอ่ะเออเข้าใจไหมอ่ะคืออะไรอ่ะ
อันนี้หนูต้องไปถามเขาเถอะ
อ้าวแล้วหนูให้เขากอดนี่ ตัวหนู
หนูให้เขากอดที่ไหนล่ะไม่ใช่แล้วอันเนี้ย
กอดกันกระหลัดกลางด้วยนี่
มั่วเข้าให้ฟังเนี่ย
เขาไม่มั่วนะหนูว่าจำไม่ได้หรือเปล่า ว่าหนู ทำอะไรไปบ้างอ่ะ
ในขณะที่ตี๋กำลังเศร้ารู้ไหมเขากำลังนั่งขำกับผัวจนเหงือกแห้ง
หนูทำอะไรหนูยืนเฉยๆเถอะ
ฮือฮือฮูฮูฮ่าฮ่า
หนูจำไม่ได้หรือเปล่าหืมว่าหนูยืนให้เขากอดอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะไม่มี
หืม เป็นเด็กห้ามโกหกพี่นะ เพราะพี่ไม่ชอบคนโกหกนะ
ไม่เคยโกหก ไม่ได้โกหกอยู่แล้ว
แล้วเขากอดเพราะอะไรพี่อยากรู้ นั่นไงไม่ต้องมากอดเลย ไม่เอาแล้วอ้อมกอดอ่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะ
เก็บไว้กอด พ่อเพื่อนดีกว่า
จะไปกอดเขาทำไมล่ะ ให้พ่อลูกเขากอดกันดี
แต่พ่อเขากอดหนูนี่
งั้นหนูไม่รู้ไง
หนูไม่รู้หรือหนูสมยอม
สมยอมอะไร
สมยอมให้เขากอดไง ด้วยความที่หนูคิดว่าเออ พ่อเพื่อนคงไม่คิดอะไรหรอกแต่แบบมีคนเห็นไง เอาละเจ็บอีกแล้วโอ้ไม่น่ารื้อฟื้นมาพูดเลยไอ้สัตว์เอ้ย
มั่วละ
ไม่มั่วเขาบอกอย่างนี้จริงๆแล้วทำไมถึงไม่ยอมรับล่ะ
ก็หนู ก็หนูไม่ได้รู้ว่าเขาหนูซะหน่อย หรือว่า
เอาแล้วจะลุกลี้ลุกลนทำไม จะร้อนตัวทำไมหืม
อะไรไม่ได้ร้อนเลย
ร้อนตัวอยู่เนี่ยหืม ไม่ถ้าทำก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะพี่พูดตรงๆละพี่จะไม่ว่าพี่จะไม่โกรธ
ไม่ได้ทำก็หนูไม่ได้ทำ
พี่จะเป็นเหมือนเดิม
ไม่ได้ทำเลย
พี่จะเป็นเหมือนเดิมกอดก็คือกอดให้เขากอดจริงไหม
ก็หนูไม่ได้ให้เขากอด
ไม่แต่เขากอดหนูจริงไหมอะ
เขาอาจจะกอดแต่หนูไม่รู้ไง
นั่นไง โอเค หนูจะไม่รู้ได้ไงหนูยืนคุยกับเขาอยู่อ่ะพี่ถามจริงๆหืม
หนูคุยกับเขาตอนไหน
อ้อมแขนที่เขามาโดนตัวหนูอะหนูไม่รู้จริงๆเหรอหืม
ตลาดกลางอ่ะ แล้วบางทีหนูก็เหม่อไงหนูไม่ได้อยู่ตลอด
หนูคุยกับเขาเนี่ยนะหนูเหม่อได้ไง
เพราะว่าหนูยืนเฉยๆอ่ะ
เฮ้ยอย่าแก้ตัวให้น้องอย่าแ
เป็นจังหวะที่เหม่อหรือเปล่า
ก้ต่างให้น้องไอ้เหี้ยนี่อย่า หลายหลายหลายเถื่อละไปแก้ตัวแก้ต่างให้เขาน่ะ ไอ้เหี้ยเป็นไงอะเจ็บว่ะ อืมมันก็น่าเหนื่อยใจนะแต่ไม่เป็นไรอย่างที่บอกว่าพี่ รักษาสัญญาอยู่แล้วที่ว่าพี่ถ้าหนูยอมรับมาพี่ก็เหมือนเดิมละ พี่แค่ขีดเส้นไว้เฉย ขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าเธอไม่รัก
ไม่เอาอ่ะ เหมือนเดิมคืออะไร
ก็เหมือนเดิมไงพี่ก็เหมือนเดิมกับหนูไง หืม แต่พี่แค่ขีด
แต่ในเมื่อหนูไม่รู้อ่ะ
เส้นใต้ไว้เฉย ไม่รู้ พี่ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาบอกมาอย่างเงี้ยตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อหรอกแต่คือเขาเป็นน้องพี่ไง
เอา
มันก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะโกหกเลยอะ แต่ก่อนเขาก็คงอุ่นกับพี่ละ เข้าใจได้
มั่วอีกแก
ก็เป็นพ่อเพื่อนสิเนาะ อืม
อะไรก็หนูไม่รู้นี่ให้หนูพูดยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะปะ เดี๋ยวหนูก็ไปกอดใหม่ก็ได้
กอดอะอะไรกอดอะไร
ไม่รู้สิหนูอ่ะไม่หนูไม่ได้กอดหรอกแต่เขาอาจจะมากอดหนูใหม่ก็ได้ ไม่เอาอ่ะ มันกลัวไปซ้ำกับที่ใคร
เอา
ไม่กอด
ซ้ำกับที่ใครอะไรไม่มีหรอก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่กอดแล้ว ตอนแรกว่าจะให้รางวัล
เอายังไม่ได้กอดเลยนะ
ตอนแรกว่าจะให้รางวัล
ให้หน่อย
แม่
อืม
แม่อะ เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
มันเป็นที่ของคนอื่นไปแล้วอะตรงนั้นอะ
มั่ว
ชิบหายละราชาลูกทุ่งอกหักดอ
ก็ยังเป็นของ พี่อยู่ตลอด
ไม่ได้หาก็เรื่องจริงอ่ะ ไอ้เหี้ย อะไร หืมไม่เอา
อะไรรางวัลเด็กดีไง
ไม่เอา
เป็นเด็กด
ให้อย่างอื่นก็ได้ไม่เอาอันเนี้ย
ี
เพราะ
ไม่เอาอย่างอื่นก็ไม่เอาเหมือนกัน
โอเคไม่เอาพี่ด้วยโอเคไปละ
ไม่เอาไม่ใช่โอ้งอม
งอมอะไร หนูจะงอมอะไรพี่ไม่งอมกว่าเหรอพี่ยังอยู่กับความรู้สึกแบบนี้มาตั้งเท่าไหร่เก็บคำถามนี้ไว้ในใจตั้งกี่วัน หึ ส่วนตัวหนูก็ ไม่ได้คิดอะไรไง มีแต่พี่แหละที่คิด
ถ้าหนูไม่รู้
ไปไกล หนูไม่รู้แล้วหนู ทำมันจนชินแล้ว หึ
ทำมันจนชินอะไรเรา
ก็กอดกับพ่อเขาอะจนชินแล้ว
ก็บ้าแล้ว
หึ
จะไปกอดกับเขาได้ยังไง
ไม่รู้สิ ก็เป็นพ่อเพื่อนก็สนิทไง เอางี้เดี๋ยวพี่จะลืมมันไปแล้วกันโอเคไหม แต่ไม่ได้กอดนะ ไม่ได้ให้รางวัล ก็ถือว่า
ไม่เอาไม่อยากเอารางวัล
หัก ไม่เอางั้นหักล้างกันไป
อู้
อ่ะถ้างอมอีกไม่คุยแล้วนะกลับแล้ว
อืม
งอมอีกเอาแขนลง
ไม่งอมก็ได้
ถ้าจะกอดกันอีกก็บอกพี่ล่วงหน้านะพี่ได้แบบว่าทำใจได้ โอเคไหม
มั่วจัด ไม่
มั่วจัดอะไรหนูยัง ใหญ่พี่พูดเลย
เอา อะไรอ่ะ
เอาแขนลง เอาลง ไม่กอด
กอดสิได้เอาลง กอดหน่อย
ไม่ ไม่เอา
กอดหน่อยนะ
ไม่เอา ดื้ออย่างนี้
กอดหน่อยได้ไหม
ใครจะกอดลง
เอา โห
กอดคนอื่นไปทั่วอย่างนี้ใครจะ
โห ไม่เคยกอดใครเลย
ให้คนอื่นกอด ไปเรื่อยอย่างนี้
อันนั้นก็ไม่รู้ไหม
นั่นไง
ไม่รู้ หนูยังไม่รู้เลยเขากอดหนูตอนไหน
งั้นอ่ะ แล้วถ้าสมมติพี่มีผู้หญิงอยู่ดีมากอดอย่างเงี้ยหนูรู้สึกยังไงอะ ฮะ หนูรู้สึกไงแบบพี่ยืนให้เขากอดแต่พี่ไม่ได้กอดเขาหรอกนะแต่พี่ยืนให้เขากอดเนี่ยหนูรู้สึกยังไงหืม หืม ถ้าชีวิตจบไปยิ้มแป้น ฮะ
อืม
รู้สึกยังไง ถามตอบสิ
ก็คงรู้สึก
ยังอยากกอดพี่อยู่ไหมถ้าพี่ทำอย่างนั้นอ่ะหึ
กอดอยู่ดี
โอเคนะ มันอาจจะเป็นที่หนูก็ได้แต่คือสำหรับพี่มันไม่ได้เพราะว่าถ้า หนู ให้อ้อมกอด คนอื่นไปแล้วอย่างเงี้ยให้คนอื่นกอดตัวหนูไปแล้วอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าตรงนั้นไม่ใช่ที่พี่แล้วแล้วพี่ก็รู้สึกว่า
อืมก็หนูไม่ได้ให้เขาซะหน่อยหนูก็ไม่รู้ว่า
ให้แม้แต่ยินยอมหรือไม่ยินยอมก็นั่นก็ถือว่าให้นั่นแหละมันก็คือให้ทางอ้อมมาแหละให้แบบไม่ได้บอกอ่ะ
โอ้ย
เขาอาจจะมาพูดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าขอกอดหน่อยนะ แล้วหนูก็ไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็กอดหนูเลยอย่างเงี้ย อืม แต่หนูรู้นะว่าเขาขอกอดหนูอาจจะทำงี้ก็ได้ใครจะรู้ถูกต้องปะ
แค่หนูไม่รู้หนูก็บอกอยู่นี่ไง
พี่ก็ไม่ พี่ก็ พี่ก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยเพราะหนูก็คุยกับเขาหนูก็ คุยยอมรับว่าคุยกับเขาไปแล้วอ่าโอเค รู้จักกันตอนแรกก็หนูบอกแบบนี้แล้วหนูก็บอกพี่ก็เชื่อสนิทใจแบบนี้แต่พอพี่มาฟัง หลังจากนั้นก็คือแบบมันมี การกอดกันด้วยอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าโอ้โห
กอดกันอะไรหนูไม่ได้กอดเขาไม่ได้อยากให้เขากอดซะหน่อย
ใครจะรู้ตอนนั้นหนูอาจจะเหงาก็ได้
หง่อม
อย่าว่าตัวเองงอมเลยคนงอมมันควรจะเป็นพี่ต่างหาก เอาแขนลงเลย
หึ
เอาแขนลง
กอดหน่อย
ดื้อไม่รับแล้วนะ ขึ้นรถหนีแล้วนะ เออ แล้วทำงานอะไรเป็นบ้างยังเนี่ยหืม
ตกกุ้ง
มีรถหรือยัง
มีรถโล
รถโลไหนพาไปดูหน่อยสิ
มันไม่มีมันไม่ใช่แลนด์ชมพู
อันนี้แลนอะไร แลนที่หนูกอดกันหนุ่มหรือเปล่า
มันไม่มีแลนด์
อ๋อโอเค ไป เดี๋ยวพาไปส่งภาพบาดตาบาดใจ
เฮ้ย